อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือถ้ามันมีวงเล็บใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำในวงเล็บก่อน เราเขียนเลยขั้นตอนที่หนึ่งทำในวงเล็บก่อน ทำในวงเล็บก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บคืออะไร เศษสามส่วนห้าบวกเศษสองส่วนสามใช่ไหมลูก เราก็เอามาเลย เศษสามส่วนห้าบวกเศษสองส่วนสามนะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำในวงเล็บก่อน เศษสามส่วนห้าบวกเศษสองส่วนสาม อันนี้บวกทำไมเอ่ย มันบวกกันไม่ได้อย่างที่ครูบอก เพราะอะไร ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ ตัวส่วนตัวหน้าเนี่ยเป็นห้า ตัวส่วนตัวหลังเป็นสาม ตัวส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการ โดยการอะไรลูก หาคอรนอใช่ไหมคะ โดยการหาคอรนอใช่ไหม อ่า เขียนสี่เหลี่ยมไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วเราก็เขียนเลย หาคอรนอของ หาคอรนอของห้า สาม คือ คือเท่าไหร่คอรนอตอบครูหน่อยลูก ใช่เหรอ มีแม่อะไรหารสามลงตัว ต้องหารทั้งห้าและสามลงตัวนะ หาคอรนอ คอรนอของเรา อ่ะ ครูเขียนตรงนี้นะ ห้ากับสาม มีแม่อะไรหารมันทั้งคู่ลงตัวไหมลูก มีไหม ไม่มีใช่ไหม ใช่ไหมลูก เพราะว่าแม่สามก็หารเฉพาะสามลงตัว แม่ห้าก็หารเฉพาะห้าลงตัว ไม่มีแม่อะไรหารทั้งคู่ลงตัวเลย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีแม่อะไรหารมันทั้งคู่ลงตัวเลย คอรนอก็คือจับมันทั้งคู่คูณกันเลยลูก คอรนอก็คือห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า อันนี้คือถ้าไม่มีแม่อะไรหารมันทั้งคู่ลงตัว จริงไหมคะ จับมันคูณกันเลยนักเรียนลืมอีกแล้ว ก็คือ สิบห้า งงไหมเนี่ยตรงเนี้ย งงไหมเอ่ย เดี๋ยวมันทำหลายขั้นนะ ถ้างงให้บอกว่างงเลยนะเนี่ย เด็กๆ ใครงงบอกว่างงเลยนะคะ คอรนอคือสิบห้า เมื่อเราได้คอรนอแล้ว เราก็จะต้องทำตัวส่วนของเราเนี่ยทีละตัวให้เท่ากับคอรนอ เพราะฉะนั้นเรายกมาเลย เศษสามส่วนห้าของเรานะคะ เศษสามส่วนห้า เราต้องการทำให้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอ ใช้อะไรมาคูณ ตัวส่วนคือห้า ต้องการทำให้เท่ากับคอรนอ คอรนอคือสิบห้า ต้องใช้อะไรมาคูณ อ่า สาม เพราะฉะนั้นเราก็คูณสาม อ่า คูณสาม คูณสามเข้าไปนะคะ ตัวเศษข้างบน สามคูณสามก็ได้เก้า ห้าคูณสามได้สิบห้า ได้เศษเก้าส่วนสิบห้า ต่อไปเราก็เอาอีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งของเราคือเศษสองส่วนสาม เราก็ทำเหมือนเดิม โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอที่เราหาได้ เศษสองส่วนสาม คูณอะไร เศษสองส่วนสามคูณอะไรเอ่ย ให้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอ คูณอะไร สามคูณอะไรเท่ากับคอรนอ เรา อ่า ถูกต้องค่ะ ห้าค่ะ คูณห้าทั้งเศษและส่วนนะคะ สองคูณห้าเป็นสิบ สามคูณห้าเป็นสิบห้า ได้แล้ว ตอนนี้ตัวส่วนเราเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เศษเก้าส่วนสิบห้ากับเศษสิบส่วนสิบห้า ต่อไปเราก็ดูเลยว่าเขาให้มันทำอะไรเอ่ย บวกกันใช่ไหม เราก็เอาสิ่งที่เราหาได้เนี่ย ทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอเนี่ย มาบวกกันเลย เก้าส่วนสิบห้าบวกสิบส่วนสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ สิบเก้าส่วนสิบห้า ใช่ไหมคะ ได้แล้ว สิบเก้าส่วนสิบห้า นักเรียน สิบเก้าส่วนสิบห้า มันเป็นจำ มันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องทำให้มันเป็น อะไร ทำให้มันเป็นอะไร เศษเกิน เราก็จะต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละ อ่า ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทำโดยแบบไหน จำนวนคละทำยังไง ตั้งหารใช่ไหม ตัวส่วนคือตัวหารใช่ไหมคะ ตัวหารจะอยู่นอกเครื่องหมายหารนะคะ ตัวเศษเป็นตัวตั้งจะอยู่ข้างในเครื่องหมายหาร นักเรียนดูนะ เพราะฉะนั้น สิบห้า หาร สิบเก้า สิบห้า คูณอะไรใกล้ สิบเก้า สุด สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบเก้า ลบ สิบห้า เหลือเศษ สี่ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นจำนวนคละ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง จำนวนเต็ม เศษคือสี่ เศษคือสี่ เพราะฉะนั้นสี่จะต้องอยู่ตรงตัวเศษ ส่วนคือตัวหาร ตัวหารคือ สิบห้า หรือว่าที่ครูชอบพูดว่าส่วนตัวเดิมนั่นแหละนักเรียน อ่า แบบนี้นะคะ หนึ่ง เศษสี่ส่วนสิบห้า นะคะ ได้ดูทีหลัง อ่า หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้า นะคะ โอเค ตรงนี้ขีดเส้นใต้ได้แล้วล่ะ ของขั้นตอนที่หนึ่ง ได้คำตอบแล้ว สองตัวนี้บวกกันได้หนึ่งเศษสี่ส่วนสิบห้า ได้แล้ว ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สอง อันนี้คือคำตอบในวงเล็บที่เราได้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สอง เขียนเลย ขั้นตอนที่สอง นำอะไร นำอะไรนักเรียนไปดูโจทย์ โจทย์เขาให้เอาหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าลบในวงเล็บใช่ไหมคะ ในวงเล็บเราได้คำตอบแล้วคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำโจทย์เขาคือหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าเราก็เขียนตามเขาเลย หนึ่งเศษสี่ส่วนเก้า ลบ ลบวงเล็บใช่ไหม แต่วงเล็บเราได้คำตอบแล้วอะคือตัวนี้เราก็เอาไปใส่นะคะ ลบหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า เท่ากับสี่เหลี่ยมไว้ แล้วนักเรียนก็จัดการลบปกติ แต่เรายังลบไม่ได้ เพราะสองตัวนี้เป็นอะไร เป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน เพราะฉะนั้นหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้า ทำให้เป็นเศษเกิน อ้อ ก่อนจะทำให้เป็นเศษเกินจะต้องหาคอรนอก่อนนักเรียน เพราะอะไร เพราะอะไรต้องหาคอรนอก่อนนักเรียนดูเก้ากับสิบห้าอย่างที่ครูบอก บวกลบเศษส่วนไม่สามารถบวกลบกันได้ถ้าตัวส่วนของนักเรียนไม่เท่ากัน เก้ากับสิบห้าของเรามันไม่เท่ากัน เราจะต้องหาคอรนอก่อนนะคะ คอรนอ ของเก้ากับสิบห้าคือ อ่า คอรนอของเก้ากับสิบห้าคือ ขอคิดตรงนี้นะ คืออะไร เก้ากับสิบห้าตั้งหารเลยลูก มีสูตรคูณแม่ไหนหารเก้ากับสิบห้าได้ลงตัว ทั้งคู่บ้าง นักเรียนก็ไปเปิดแม่สูตรคูณเลย ซึ่งมันมีแม่สาม สามอะไรได้เก้า ก็คือสามสามเก้า สามอะไรได้สิบห้า ก็คือสามห้าสิบห้า เหลือสามกับห้าไม่มีสูตรคูณแม่ไหนที่หารทั้งสามและห้าได้ลงตัวแล้ว นักเรียนก็จับทุกตัวคูณกัน ก็จะได้สามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า คอรนอก็คือสามคูณสามคูณห้า ซึ่งเท่ากับสี่สิบห้าได้แล้วนะคะ เอามาเขียนเลย คอรนอคือสี่สิบห้านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้คอรนอเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะต้องทำจำนวนคละของนักเรียนเนี่ยให้เป็นเศษเกิน แล้วก็ทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอนะคะอ่ะเอามาเขียนนะ ตรงนี้ไม่เอานะ หนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าเท่ากับ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็คือทำไงเอ่ย ล่างคูณหน้าบวกบนส่วนตัวเดิมใช่ไหม เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้าบวกบนคือสี่เป็นสิบสามส่วนตัวเดิมก็คือส่วนเก้า สิบสามส่วนเก้าขั้นตอนต่อไปเราเป็นเศษเกินแล้วเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอมันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนักเรียนทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอเก้าคูณอะไรได้เท่ากับสี่สิบห้านักเรียนก็ท่องเลยเก้าอะไรได้สี่สิบห้าก็คือเก้าห้านั่นแหละ เก้าห้าสี่สิบห้านะคะอ่าได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็จับตัวเศษคูณตัวเศษเลยห้าคูณสามได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งใช่ไหมห้าหนึ่งห้าทดอีกหนึ่งเป็นหกนะคะเอาปากกาไม่ออกล่างของเราตัวตัวบนได้หกสิบห้าตัวล่างของเราเก้าห้าได้สี่สิบไก่มารบกวนแถวนี้เก้าห้าได้สี่สิบห้าต่อไปเราก็เอาตัวต่อไปมาตามโจทย์ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้คือหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบห้าอ่ามันเป็น จำนวนคละอยู่ นักเรียนก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินเหมือนเดิม ล่างคูณหน้าบวกบน สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้าบวกบนคือสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าส่วนสิบห้าอ่าส่วนตัวเดิมนะคะ สิบห้าเราต้องทำให้เท่ากับครนที่เราหาได้ เราก็ไปดูว่าสิบห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้า สิบห้าหนึ่งสิบห้า สิบห้าสองสามสิบ สิบห้าสามเป็นสี่สิบห้าแสดงว่าคูณสามเราก็จับสามมาคูณทั้งเศษและส่วน เราไม่สามารถคูณตัวใดตัวหนึ่งได้นะคะ คูณทั้งเศษและส่วน อ่าสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมใส่เจ็ด ทดสอง สามหนึ่งสามทดอีกสองเป็นห้าเป็นห้าสิบเจ็ดแล้วนะ ต่อไปสิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้าอ่า ตอนนี้ส่วนเราเท่ากันแล้วเป็นสี่สิบห้ากับสี่สิบห้าเท่ากันแล้ว แล้วโจทย์เราคืออะไร ลบใช่ไหมลูก เราก็จับสองตัวที่เราได้เนี่ยมาลบกันนะคะ จะได้ ส่วนต้องเป็นตัวเดียวกัน โดยการหาครนก่อน เมื่อเราหาครนได้แล้ว เราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากับครน นะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากับครนแล้วเนี่ย เห็นเปล่า เท่ากันแล้วเราก็จับมันมาบวกลบกันตามปกติได้นะคะ โดยส่วนจะต้องเป็นตัวเดิม เราจะลบกันเฉพาะตัวเศษนะคะ หกสิบห้าลบกับห้าสิบสี่ได้เท่าไหร่ นักเรียนห้าลบสี่ได้หนึ่งใช่ไหมหกลบห้าได้หนึ่งเพราะฉะนั้นหกสิบห้าลบห้า หกสิบห้าลบห้าสิบสี่ได้สิบเอ็ดนะคะ ส่วนด้วยสี่สิบห้า อ่ะส่วนด้วยสี่สิบห้าแบบนี้ อะไรนะ อ๋อ ใช่ thank you thank you โจทย์ผิด ลบผิดด้วย ดีมาก ดีมาก หกสิบห้าลบห้าสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ ได้ ได้เท่าไหร่ ได้แปดใช่ไหม ถูกปะเนี่ย ถูกนะ ถ้าครูผิดก็บอก ดีมากที่บอกนะคะ อ่า ได้แปดส่วนสี่สิบห้า ได้คำตอบแล้ว นักเรียน นักเรียนดูว่าแปดกับสี่สิบห้าเนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม ก็คือไม่มีตัวอะไรหารมันทั้งคู่ได้ลงตัว ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้ามีอะไรหารมันทั้งคู่ได้อีกให้หารก่อนนะคะ ซึ่งแปดกับสี่สิบห้าเนี่ย ไม่มีอะไรหารมันได้แล้ว ใช่ไหม แม่ห้าก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แม่ห้าหารแปดไม่ได้ แม่ห้าได้เฉพาะสี่สิบห้า แม่สองก็ได้เฉพาะแปด สี่สิบห้าก็ไม่ได้ แม่สามก็ได้เฉพาะสี่สิบห้าใช่ไหมคะ ไม่มีแม่ใดหารมันลงตัวแล้ว แสดงว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ ตอบ แปดส่วนสี่สิบห้า อ่า แค่นี้เอง เสร็จแล้ว มันเหมือนเดิมเพียงแต่มันหลายขั้นตอนนะคะ ใครอยากแคปแคปหน้าจอไว้นะคะ ครูอัดคลิปอันนี้ไว้นักเรียน